พูดถึงประเด็นที่มีการไล่ยิงกันที่สยามพารากอนนะครับก็คือ ผมขอนำเสนอใน2ประเด็นดังต่อไปนี้นะครับคือ1เรื่องประเด็นทางกฎหมายกับเรื่องที่2คือประเด็นของการนำเสนอข่าวครับประเด็นที่1เนี่ยเรื่องของกฎหมายเนี่ยใน Facebook ของท่านอาจารย์ณัฐพรยอดเจริญที่เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับภาควิชาอาญานี่แหละครับ ก็ได้โพสต์ไว้ดีมากนะครับในเรื่องนี้ซึ่งบอกว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันเป็นกฎหมายแบบที่พิจารณาว่า ดูว่าคนคนนั้นเนี่ยอายุเท่าไหร่กันแน่เรียกว่าเป็นภาวะวิสัยก็คือว่าไม่สนใจในการไปสืบหาข้อมูลอะไรทั้งนั้นแหละแค่ว่าคนคนนั้นเนี่ยอายุน้อยกว่า15ปีนะครับอายุ12ถึง15ปีเนี่ยก็ ศาลห้ามลงโทษนะครับก็คือมันก็เรียกว่ามีการบัญญัติไว้ในกฎหมายอาญามาตรา74อย่างชัดเจนมากว่าถ้าคนคนนั้นอายุน้อยกว่า15ปีก็คือห้ามลงโทษทางอาญา นะครับแต่ว่าศาลสามารถสั่งได้3อย่างก็คือสั่งให้ไปอยู่กับพ่อแม่หรือศาลสั่งให้มีมาตรการ ป้องกันการทำเหตุซ้ำโดยวางเงินประกันไว้ 10,000 บาทเองนะเรื่องที่3ก็คือศาลสามารถสั่งให้ไปอยู่ในสถานพินิจได้โดยที่อยู่ได้แต่ห้ามอยู่จนเกินอายุ18อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไทยเนี่ยทำการทำสนธิสัญญาคุ้มครองเด็กเอาไว้ก็เลยมีกฎหมายประมาณนี้แหละ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายคล้ายๆกันของประเทศอื่นอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในปี 2564 นะครับได้เปลี่ยนกฎหมายข้อนี้ที่ว่าใช้มาตั้งแต่ปี 2488 อ่ะ เปลี่ยนไปบอกว่า ถ้าอายุไม่เกิน 13 นะ แล้วทำผิดอาญาประมาณนี้นะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ายังไม่มีสำนึกในการกระทำสันนิษฐานเฉยๆนะแต่ว่าก็ให้ไปทำการ สืบพยานอยู่ดีไปสำรวจดูว่า มันมีสำนึกในการกระทำหรือเปล่าคือถ้ามีสำนึกในการกระทำเนี่ยมันก็คงจะต้องได้รับโทษเหมือนกันนะครับแล้วเด็กบางทีทำลงไปก็มีเจตนาที่ชัดเจนรู้อยู่เต็มอกว่าทำลงไปอะไรเกิดผลร้ายแก่ใครบ้างแต่เขาก็ยังทำ ประมาณนี้ซึ่งไอ้มาตรการที่กฎหมายไทยกำหนดไว้เนี่ยบางทีมันก็ไม่มีการเข้มข้นมากมากพอเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำให้เด็กเนี่ย ไม่สำนึกไม่เรียนรู้ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรืออาจจะไปเกิดพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางสังคมอื่นๆโดยเฉพาะเด็กที่มีแนวโน้มจะมีพฤติกรรมผิดปกติอยู่แล้วและที่สำคัญนะครับประเด็นที่2ที่ผมจะนำเสนอก็คือประเด็นนำเสนอเรื่องของการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนนี่แหละ บอกชื่อเลยทั้งโหนกระแสทั้งเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ผมตื่นมาเช้าหนึ่งเช้านี้เลยทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใช้อาวุธอะไรบ้างในการทำนะครับปรากฏโอ้โหพอดูเรื่องเล่าเช้านี้เสร็จนะครับทีนี้ผมรู้เลยว่ากดอะไรซื้อที่ไหนอาวุธชื่ออะไร search ยังไงประกอบยังไงรู้ทุกอย่าง รู้ได้ว่า จะหาอาวุธไปทำเลียนแบบยังไงประมาณนี้นะครับซึ่งการนำเสนอเรื่องพวกนี้จริงๆแล้ว ผมเข้าใจว่ามีความเป็นห่วงเป็นใยว่าเราจะต้องมีการพัฒนากฎหมายควบคุมอาวุธปืนอันนี้ ที่เขาใช้ด้วยแต่ว่าการนำเสนออย่างละเอียดมากเกินไปจนเกินความจำเป็นเรียกว่าอะไรเน้นเรตติ้งเน้นเรตติ้งโดยไม่สนโลกไม่สนผลกระทบอย่างนี้นะครับมันก็ ทำให้เกิดผลกระทบทางลบมากกว่าผลกระทบทางบวกดังที่ตั้งใจเอาไว้ครับอาจารย์ลงท้ายบทความเขียนไว้ดีมากว่า Hurt people hurt people นะครับแปลว่า ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับที่มีจิตใจกำลังเจ็บปวดอยู่นะครับ คนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งต่อความเจ็บปวดให้คนอื่นต่อไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องการที่จะเลี้ยงเด็กสักคนหนึ่งนะครับจะต้องใช้สังคมทั้งสังคมในการเลี้ยงเด็กแค่คนเดียวครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะไปโทษพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กคนนั้นได้คนเดียวแล้วจบมันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนเพื่อมาดูกันว่าสังคมของเรามันเป็นอะไรกันอยู่กันแน่ครับ รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ